รายต่อไป
คุณรัตดาวุฒิเหรอคะอันนี้ค่ะคุณแม่ไปให้แม่แดง
รับดาวุธ เอาไปใกล้
เอามาใกล้ๆอันนี้ไว้ใกล้ๆปาก ก็จะได้ยิน ชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อ
รัตดาวุฒิเชิดชาญชัยศรีค่ะ
ดังๆเลยค่ะ
ในตอนนี้
รัตดาวุฒิเชิดชาญชัยศรีค่ะ
พูดไปเลยอ่า ปัญหาชีวิตคือ
เอ่อตอนนี้มองไม่ชัดเลยค่ะ
สุขภาพ
ใช่
มองไม่ชัด
สายตาไม่ดี
สายตามองไม่ชัด
มองไม่ชัดเลย ไม่ชัดถึงขนาดกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อข้างนี้ก็คือเมื่อต้นปีเป็นสโตรก
เป็นสโตรกอะค่ะ
เป็นสโตรก
สโตรกคืออะไรวะ
คือเหมือนกับโรคลมแดดอะไรเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเลือดเลือดเลือดมันวิ่ง
เลือด
เลือด
ไม่เต็มที่ใช่ไหม
เลือดตีบ
ใช่ ใช่
แล้วมีมีมีชักก็เปล่า
มีไหมคะมี
มีชักไหม
ไม่
ชักไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ถึงขนาดชัก
ใช่แต่ว่า
แต่ว่ามันจะปึ๊บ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 เงี้ย
ตอนเนี้ย นะตอนเนี้ยก็คือมันจะเห็นแค่ครึ่งเดียวสำหรับข้าง
มีเส้นเหรอ
จะเห็นแค่ครึ่งเดียว
ซ้าย สำหรับข้างซ้าย
การมองเห็นแค่ครึ่งเดียวหลวงพ่อ
แล้วเป็นอยู่กี่เป็นอยู่กี่
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
ชั่วโมง
ก็ตอนนี้ก็เป็นอยู่
เป็นตลอด
ตอนนี้ก็เป็น
ก็อย่างนะตอนเนี้ยเห็นหลวงพ่อตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยหนูจะไม่เห็นแล้วว่ามันคืออะไร
มองไม่เห็นละ
มองฟังไม่เห็น
ใช่ บนข้างบนจะไม่เห็นแล้ว
ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย
ใช่
อ้าว มองไม่ชัดเงินไม่อยู่ป่วยเป็นสโตรก
แล้วก็จะเบอร์เบอร์
สโตรกมันเป็นเรื่องของเลือดวิ่งไปขึ้นไปบนสมองไม่ไม่ราบรื่นนะป่ะ
อ่าริ่มเลือดค่ะหมอหมอบอกเป็น
เป็นเลือดหรือเปล่า
ริ่มเลือดค่ะ
ริ่มเลือดอุดตัน
ริ่มเลือดใช่ไหมอ๋อมันไป
ใช่
เลือดมันเป็นก้อนๆเงี้ย
ค้างๆบึก
ริ่มเลือดอุดตันเพิ่งเป็นค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เพิ่งเป็น
หลังจากไปฉีดยามา
<laughs> โดนบังคับฉีดอยู่แล้วค่ะเพราะที่ทำงานเขาต้องบังคับฉีดอยู่แล้ว
ไม่เข้าใจหลังจากฉีดยามาเป็นใช่ไหม
โดนบังคับฉีด
เอ่อฉีดยามามันช่วงมันประมาณเกือบปีแล้วนะคะ ที่ฉีดมา
ไม่เป็นก่อนฉีดหรือฉีดก่อนเป็น
ฉีดก่อนแล้วก็เป็น
ฉีดก่อนค่ะแล้วก็
ฉีดก่อนแล้วเป็นครับ
นั่นแหละ
กี่เข็ม
เอาเป็นว่า
เอ่อสี่ค่ะ
สี่เข็มเลยค่ะหลวงพ่อ
เพราะว่าโดยโดยที่ทำงานเขาบังคับอยู่แล้ว
สี่เข็ม
สี่เข็ม
ครับ
เสร็จ อ้าว ท่านเทวดามีเรื่องเด็กแท้งอีกสองคน และมีปัญหาสุขภาพ แก้เรื่องเด็กแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่า
มีเรื่องเด็กใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กกี่คนกันเล่าหนา
ทำแท้งมาสองคน
สองคนใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
ส่งเด็กไปเกิดเลยแหละหนา หากเด็กนั้นได้ไปเกิดแหละคราชีวิตหนาก็เบาบางแหละท่านเอ่ย
อ่าจะดีขึ้นถ้าเด็กไปเกิด อ่าพร้อมเปล่า
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิดเลยใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
อ่าสามสิบวันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้ครับ
อ่าสามสิบวันวันนี้จัดได้เลยชื่ออะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
จำได้ไม่รู้เลย
ครับหลวงตา
อ่าชายกี่คน
ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนครับ
หนึ่งชายหนึ่งหญิงอ้าว ชื่อ
ชื่อกล้องล่าครับ
ต้องล่าง
ชื่ออะไรนะ
กล้องล่าครับผมว่า
กองล่า
กล้องล่า
แล้วก็อะไร
ผู้หญิงชื่อเวลานะหลวงตา
ชื่อเว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวลา
เด็กหญิงเวลา
เวลา
ครับ
เด็กชายก้องล่ากับเด็กหญิง
อ่ากองล่าเวลา
ครับ
เวลา
อ่าสองคนนี้มีส่วนทำให้ดวงตาสโตกสเติร์กเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
มีนิดหน่อยหรือไม่มี หรือซ้ำหรือว่าเป็นตัวสร้าง
ไม่เกี่ยว
มือถือนะ
ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เพราะอยู่กับเขามานานแล้ว
ครับ
แล้วที่เขาเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้
เพิ่งมาเป็นนะ
ไม่รู้
อ่า ว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วทำอะไรเขาบ้าง
ก็ทำหลายอย่างอยู่
ทำอะไรอ่ะ
ทำหลายอย่างอยู่ค่ะ
แล้วเรื่องตามเขาหรือเปล่า พูดความจริง
ก็แค่
นิดหน่อย
ไปตรวจดูว่า
เออมีส่วนร่วม
ไปตรวจดู
อ่าอ่าอ่า
แต่ไม่ได้ตั้งใจทำนะไปตรวจดู
อ่าไม่รู้แหละไม่ได้ตั้งใจก็ต้องมีส่วนร่วมใช่ไหมล่ะเขาก็เลยเจอปัญหานี้ ก็ถือว่า
อยู่ที่ไหน
เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่า
เดี๋ยว
ต้องรับวิบากไปด้วยเพราะ เขาสร้างกรรมไว้ใช่ไหม
ครับ
อ่าตามนี้สรุปแล้วก็ทำอ่ะ
ทำเหรอ
เออ ก็มีส่วนร่วมใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าอ่าอ่า กล้องล่าเวลากินอะไร
กินครับ
บอกมา
กินไอติม
ไอติม
กินครับ
อ้าวแล้วกินข้าวเปล่า
กินครับ
กินอะไร
กินข้าวครับ
บอกมาเลย
เขากดใจเรียกเหรอ
กดแต่
อ้าวไม่ใช่สัญญา
สัญญาณสัญญาณ
ยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลา
อืมคือว่าของหนูเวลา
รถใครวะมันมีสัญญาณ
สัญญาณที่ล็อกประตู
อ่าปิดละ
ข้าว
ว่ามา
กินข้าวข้าวหลวงตา
กินข้าวอะไรดี
ข้าวอะไรดี
กินข้าวมันไก่ก็ได้
ก็มันไกล
ข้าวมันไก่
ครับ
แล้วอะไรอีก
กินข้าวขาหมู
ขาหมูแล้วอะไรอีก
กินข้าวผัด
ครับขาด
แล้วอะไรอีก
ยังได้อีกเหรอ
อ่ะสี่อย่างแล้วกันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งสองคน ก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
ใช่กำลังจะพูดก๋วยเตี๋ยว
อ่าก๋วยเตี๋ยวไปเลยจบสี่อย่างนี้
เดี๋ยวไอติม
น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
ครับ
อะไรก็ได้
เจ้าผ้าเหรอหลวงตา
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ได้
อ่าอะไรก็ได้ตามนี้ปล่อยสัตว์
ชุดชายหนึ่ง
ปล่อยครับ
หาย
เอาว่าไป
หนึ่ง
ปล่อยเต่าสามตัวกบสามตัวพอแล้ว
สาวสาม
สามกบสามเต่า
หกสาม
สังฆทานสองชุดแล้วกัน
ได้
ได้เปล่า เบอร์ไปละ
อ่าหลับเหรอ
ไม่ได้หลับค่ะปวดตา
ปวดเหรอ
ฟังอยู่เปล่า
ตามึนหัวฟังอยู่ค่ะ
อ่าทั้งทานสองชุด
ได้ค่ะ
อ้าวจัดได้เลยเดี๋ยวเริ่มงานวันนี้ไปหาของพรุ่งนี้บวชต่อตามนี้
ครับ
บายบายไปได้
ครับ
โชคดี ถอนกำลังออก ให้ตาเห็นหน่อย
หมอ
ก็ถอนกำลังออกไงเขาบวชให้แล้วไง
เป็นยังไงถอนกำลังอ่ะ
ที่ไปบีบที่ไปกั้นที่ไปกดที่อะไรที่ทำให้เขาเลือดเลือด แล้วก็มองไม่เห็นเนี่ย ไปบอกให้ทุกคนยุติก่อนเข้าใจยัง
ยุติ เหรอหลวงตา
ใช่สิเขามาบวชให้แล้วนี่อะไรอีกอะ
เนาะ
แล้วเขามาแก้ให้แล้วไง ถ้าเขาไม่มาแก้ให้ก็ตัวใครตัวมัน อันนี้ก็มาแก้แล้ว เขาจะได้ตั้งใจปฏิบัติให้ได้ดีเข้าใจเปล่า
ครับ
ตามนี้
ครับ
ไปได้บ๊ายบาย
ครับ
ให้ไม่แดง
ไปครับหลวงตา
โชคดีอ้าวขอบคุณท่านเทวดา
ครับ
บัดนี้ ได้เมตตาช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้วเทวดาน้อยใหญ่ เทวดาทีมงานเทวดาผู้ร่วมสร้าง บำเพ็ญเพียร ขอให้ทุกองค์จงเจริญได้บารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิด
ได้เวลาแล้วท่านเอ๋ยกล่าวลาเลยก่อนละนะได้เวลาจากท่านก่อนละครับคราวนี้นะลาก่อนแหละท่านแล ลาไปก่อนนะท่านเอ๋ยคราวหน้าเลยค่อยกล่าวขานอีกนั่นหนาคราวนี้ไปก่อนนั่นแหละครับคราวหน้าหนามาใหม่อีกนั่นเอ๋ย
ท่านเทวดาและทีมดาทีมงานเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อย